การบ้านของเจ้าเป็นวันที่2เริ่ม เอาเจ้า วันทั้ง7ได้ยัง
ได้แล้ว
ไหนทบทวนสิ Monday
วันอาทิตย์
Monday บ้านเจ้าวันอาทิตย์อะ
เอ้าก็เริ่มใหม่วันอาทิตย์แล้วจากนั้นก็มาวันจันทร์มา
เออ Saturday
วันอาทิตย์
Monday
วันจันทร์
Tuesday
วันอังคาร
Wednesday
วันพุธ
Thursday
วันพฤหัส
Friday
วันศุกร์
Saturday
วันเสาร์
Sunday
วันอาทิตย์
โอเคงั้นแบบคราวนี้เป็นแบบไม่เรียงนะ Sunday
Sunday วันจันทร์
Sunday วันเราเจ้าวันจันทร์อะเอาไว้ Sunday
วันพุธ
พุธบ้านเราเจ้าอะ Sunday
วันอังคาร
ฟังเลยทีผัว Sunday
วันจันทร์
Sunday วันเจ้าวันจันทร์อะเจ้าตอบวันจันทร์แล้วก็ตอบอีกทำเพื่ออ้าว
วัน
วันอะไร Sunday
อังคาร วันอาทิตย์
เออ Tuesday
วันจันทร์
Tuesday บ้านเราเจ้าวันจันทร์อะ บอกว่าไม่เรียน
วันอังคาร
Monday
Monday วันจันทร์
Wednesday
Wednesday วันพุธ
Friday
Friday วันศุกร์เอ้ย วัน
ถูกแล้ว Third อังคาร Tuesday
วันพฤหัส
เออ Saturday
วันพุธ
Saturday วันเราเจ้า
ไม่ใช่วันพุธ
วันสุดท้ายอะ
วัน เสาร์
ถูกต้อง โอเค วันทั้ง7ทบทวนเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เราก็มาเรียนเรื่องเดือนทั้ง12